โอมใช่ไหมฮะ พี่โอมเนี่ยเขาก็ทำกิจกรรมหลายอย่างมากเลยเขาก็เป็นคนที่เรียนเก่งแต่เขาก็มีความสามารถอย่างอื่นด้วย ไม่จำเป็นต้องว่าต้องเป็นคนมีตังค์หรือว่าต้องเป็นคน พร้อมทุกอย่างนะครับความพร้อมไม่ได้ช่วยอะไรความตั้งใจความทันทำทันทีนั่นแหละช่วยอะไรมากกว่า ใครคิดอะไรได้แล้วอยากจะทำอย่ารอครับทำไปเลยจะผิดจะถูกจะล้มลุกคลุกคลานทำไปเลยครับมันต้องล้มอยู่แล้วเชื่อเหอะไม่มีทำครั้งแรกแล้วสำเร็จหรอก ล้มมาไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วมันถึงจะประสบความสำเร็จไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวผิดไม่ต้องกลัวผิดไม่ต้องกลัวอายไม่ต้องกลัวใครว่าเฮ้ยทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จเลิกเถอะ คนนั้นน่ะเขาเขาคืออุปสรรคของเรา อุปสรรคของเราเนี่ยอย่าให้มาขวางความตั้งใจของเราได้นะครับทุกเรื่องจะเรื่องเรียนเรื่องชีวิตก็ตามนะครับก็อยากจะให้น้องๆทุกคนเนี่ย เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้เพราะว่ากิจกรรมนี้ไม่ได้สอนแค่วิชาไม่ไม่แนะแนวเรื่องของการเรียนวิชาการแต่เป็นหนึ่งในมุมมองของการใช้ชีวิตด้วยนะครับงั้นผมขออนุญาตเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ ต้องขออนุญาตกล่าวสวัสดี กล่าวสวัสดีท่าน อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ท่านผู้อำนวยการมาอยู่กับเราด้วยนะคะ ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งมมสี่ยกมือขึ้นค่ะ เดี๋ยวพี่ฟ้ามีตุ๊กตามาแจกให้ ง่ายๆเลยเดี๋ยวเรามาเป็นหาน้องๆที่น่ารักกันนะคะใครที่บอกว่าเป็นสายแดนซ์จริงอ่า มาเต้นแข่งกับพี่ฟ้าหน่อย ง่ายๆเลย เลย เออ่ะ แดน นะ
Test test
เต้น เต้นเสร็จ
Test test.
ให้ใช้ไมค์ดิ
คือลำโพงเราเวลาเราใช้มันตีกับลำโพงนี้
ให้ปิดไมค์ตัวของอันนี้ไปเลย
ก็ปิดแล้วเมื่อกี้พูดมันปิดแล้วแต่สัญญาณมันตีกัน
ฮัลโหล
เราอะ เอ สามสี่ อาจารย์ ไทย โอเค ขอแดน มันๆนะ อ่ะ ลานะคะ เราเต้นแล้วแต่เราต้อง โอเคเพลงหยุดลงที่ใคร ได้สเปรย์แอลกอฮอล์ ถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
กดผิดเมื่อกี้กดลบไป
เดี๋ยว สอนด้วย อ่า สองอะไรค่ะ เอ้ยมา เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
พี่ลองได้ดูมันไปชาร์จมาแล้ว
ไปแชร์อะไรนะ
มันไปชาร์จผ่าน
เอาเพลงนี้
ไม่แน่ใจว่าได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ออก ให้ให้ตุ๊ก ขาพี่ติ้วขาเดี๋ยวเชิญมามอบรางวัลให้น้องหน่อยหน้าเลย รับรางวัลก่อน <laughs> เชิญได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวให้พี่ติ้วมอบถุงรางวัลเลยนะคะ ชัก ชัก โอเค อ่า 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 แจกของรางวัลค่ะพี่ติ้วค่ะ มา สองคนสุดท้าย นะสองคนสุดท้ายเอาแบบเลย มา เราจะ ลอง นะคะ โอเค เสียงปรบมือให้กับน้อง มสี่ทับสี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ นะคะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวพี่จะฟังเพลงให้เล่นอ่า ในนี้มีใครชอบฟังเพลงไหม มีค่ะมีนักร้องไหม ชอบร้องฟังเพลง จาก เพลง ชื่อเพลงชื่อเพลงว่าเซียนโอเกะ เดี๋ยวจะมี เพลงให้ลองได้ฟังกัน ทายให้ถูกว่าชื่อเพลงอะไร ก่อนยกมือขึ้นนะ ทายให้ถูกว่าชื่อเพลงอะไรนะคะอ่ะ เงียบก่อน โอเคเงียบก่อนเงียบก่อนตอนนี้เงียบก่อนนะคะ ยกมือให้เลยเดี๋ยวเราจะให้ นะคะพี่เอเป็นคนมอง เอาว่าใคร ไอ้ที่สุดโอเค สู้ไหม สู้นะมสี่ พร้อมแล้วเพลงมา
แค่ผ่านมาเพียงสบตาเหมือนว่าใจลอยหลุดไปเธอฆ่าคนด้วยสายตา
ค่ะ ชื่อเพลงว่า โต๊ะริมใครร้องคะ นนทนทุตา มา โอเค เงียบก่อนเงียบก่อน พร้อมแล้ว มา
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้อยู่ไม่ได้ถ้าเธอไม่อยู่ปวดร้าวทะลุทะลวงอยู่ในใจที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้
อ่า มา ยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลยลูก หุยไวมากอ่ะ วาดไว้ พี่ตูนบอดี้สแลม พี่ปั๊บเปโต้ สุดยอดอ่าไวมาก เลย ต่อเลย เงียบก่อนเงียบก่อนนะคะ
เดี๋ยวพี่ให้พี่ฟังเขาจบเสียงไมค์ก่อนนะแล้วค่อย
ให้เลยค่ะ สามสองหนึ่งเพลงมาค่ะ
เขาใจดีน่ารักเหมือนสโนไวท์งามเลิศในปฐพีเลยนะที่ว่าไหมกลายเป็นแอปเปิ้ลอะ
ยก ยก มาเลย อ่า ไว กี่พยางค์เอง ชื่อเพลง เก่งมากไวมาก เนี่ยฟังยังงงอยู่เลย <laughs> อีกหนึ่งเพลงเงียบก่อน อ่าตรงกลางสู้เขาและถ้าพร้อมแล้วเพลงมาค่ะ
เพราะอะไรเธอจึงทิ้งฉันไปฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำ
อ่า เออเพราะ คุกเข่า ยังไงต่อ เร็ว พี่โอมค็อกเทลถูกต้อง วิทยากรของเราเองนะคะคนเก่ง โอมพี่โอมวงค็อกเทลนะคะโอ้โห ก็จริงๆนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้น้องๆเนี่ยได้เล่นกันนะคะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาค่ะ ใคร ที่ฟัง โทรศัพท์มือถือมาไหลนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่การลงทะเบียน ซึ่งเดี๋ยวพี่จะมีทั้งหมดสองตัวสแกนกันนะคะตัวสแกนจะเป็นตัวสแกนให้น้องๆลงทะเบียนกรอกชื่อ นะคะ ไปถึงการเลือกคณะ ถ้า ในสแกน ไปได้ เดียวอาจจะไม่มีสาขาที่มาหนูอยากลงอันเนี้ยแต่ไม่มีในช้อยเราลองมี list ที่ห้าอันดับที่ใกล้เคียงเราที่สุดให้ลงลงไปก่อนค่ะ ได้เลยใครลงไม่ได้ ค่ะ บอกได้เลยค่ะนะคะสแกนจะมีอยู่ นะคะให้น้องได้เห็นด้วย ใครลงไม่ได้บอกได้นะคะ ใครเดี๋ยวจะมีชื่อนะคะจะมีรายชื่อมาเลย เอากระดาษ เอาแบบไหนดี ไหนนะคะ
มันไม่ติดอีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์
ผมไปซื้อใหม่เลยนะเมื่อกี้ร้อยกว่าบาท
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรสบายๆครับไม่อาจารย์พี่เขาเสียง